สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับเสาร์วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมื้อสองมื้อขึ้นหลังเลยหนุ่มภูลังกาก็อาการบ่ดี เอ่อมื้อนี้ก็ไข้แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาคุยกับพี่กับน้อง มื้อนี้ เมื่อคืนนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ไปแสดงอยู่ ปากช่องเนาะพี่น้องเนาะ ปากช่องนครราชสีมาเนาะพี่น้อง เรื่องมื้อนี้ก็สิมาคุยถึงเรื่อง พี่น้องเชื่อในเรื่อง บุพเพสันนิวาสบ่พี่น้อง เอ่อ เรื่องความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ความคิดของหนุ่มภูลังกาเองเด้ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ตั้งรู้สึกว่าเพิ่นสิ ก่อตั้งมาเป็นโอ้ตั้งวงมา สามสิบสี่สิบ ปีได้ได้ยินเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า หนุ่มภูลังกาได้มาติดตามเพิ่นนี่ก็ย้อนพ่อแหลมเนาะพี่น้องเนาะ เขามามาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ แต่พร้อมพ่อแหลมเขามาอยู่ใหม่ๆพุ่นล่ะพี่น้องประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วล่ะ รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก่อนก็ได้ยินแต่ชื่อพี่น้องบ่รู้จักว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดบ่เคยไปเบิ่งนะพี่น้องเออ ก็ได้มาติดตามนำพ่อแหลมมานะช่วงหลังมาก็ได้ติดตามบอสบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ มักการบริหารงานของเรานะพี่น้องก็เลยติดตามมาเรื่อยๆมาเรื่อย อ่า จนมาฮอดอีหล่าพี่น้อง แต่แต่ช่วงแรกๆเขามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นคณะธรรมดาเด้พี่น้องปานกลางนะพี่น้องปานกลางก็บ่ได้ว่ามีชื่อเสียงคักแต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อเสียงนี่ได้ยินแต่ระเบียบกับปฐมบันเทิงศิลป์ที่ที่ หนุ่มภูลังกาได้ยินชื่อเสียงแต่ก่อน มันได้เบิ่งหรือบ่เคยได้เบิ่งก็จำบ่ได้พี่น้องแต่ว่าได้ยินชื่อเสียงเพิ่นมาแต่ก่อนแต่ใดแล้ว ระเบียบวาทะศิลป์กับนี่ล่ะปฐมบันเทิงศิลป์นี่ มั่งแล้วมาได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเป็นคณะ ปานกลางก็ว่าต่อไป ช่วงหลังๆมาก็ธรรมดา เอ่อมาติดโควิดก็ เบิ่งเพิ่นมาเรื่อยๆเบิ่งการทำงานของบอสโจมาติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงช่วงสาวน้อยสิเริ่มมีชื่อเสียงก็มันเริ่มบูมมาจักหน่อย เริ่มสิขึ้นมาจักหน่อยนี่ก็คือช่วงบอสโจที่ ไอ้เพลง จบแบบเท่ๆพี่น้องของไอ้ที่ ไอ้เพิ่น ได้เพลงใหม่นะพี่อิหยังอะพี่ ไม่จำเพิ่นผู้เพิ่นแต่งให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่งให้บอสโจเพิ่นเอามาร้องอะนะเพิ่นก็เริ่มมีชื่อเสียงกันมาก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแหละพี่น้อง อ่า ก็พี่เพชรสหรัฐนะแต่งให้บอสโจ เออเพิ่นก็เพลงนั้นก็บูมมาหน่อยหนึ่งมีชื่อเสียงกันมาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแหละพี่น้องขึ้นมาระดับหนึ่งสูงเติบขึ้นมาประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นมาบูมคักช่วงอีหล่าเข้ามานี่พี่น้อง จากอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นก็เริ่มบอสโจก็เพลงจบแบบเพลงเริ่มซาหน่อยๆแล้วก็พอมาเจออีหล่าก็ ปุ๊บ ขึ้นจั่งซี้เลยพี่น้องตั้งเกเรเลยขึ้นแบบเที่ยงที่เลยขึ้นแบบโอ้ขึ้นแบบฟูบๆเลยเนาะพี่น้องเนาะช่วงอีหล่าเข้ามาใหม่ๆก็ได้ เคย คืออุ๋งอิ๋งนี่คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือเป็น ตามความคิดของหนุ่มภูลังกานะสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอรออีหล่า นี่คือคือเป็นของจริงเลยรออีหล่ามาปรากฏตัว เอ่อ คือคือมันท่าเด็กน้อยคนนี้ล่ะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงท่าเด็กน้อยคนนี้แหละ พออีหล่ามามาปุ๊บนี่ดังขึ้นแบบทะลุฟ้าเลยว่าไปดังแบบ ดิ่งขึ้นเลยพี่น้อง คือเพิ่นรอเด็กน้อยคนนี้ล่ะ เออรอให้เลาใหญ่เติบโตมานะ พอเพิ่นได้ที่แล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดปีเพิ่นก็ได้ เข้ามา จวบเหมาะพอดีเพิ่นก็เข้ามาเพิ่น มา บุญต่อบุญมา หาพ่อเพิ่นเพิ่นก็โป้งเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นรอคือเพิ่นสิเพิ่นได้บ่ได้ไปวงใดเพิ่นเพิ่นรอแบบคล้ายๆว่าสิไปวงใดก็บ่ได้ไปเที่ยคือหยังมีดึงมาจองไว้จั่งซี้ล่ะ สิไปหม้องนั้นหม้องนี้ก็มีหลายหม้องเลาสิไปไปสมัครหม้องนั้นหม้องนี้ คือให้เลาไปเลาก็บ่ได้คิดว่าเลาสิดังปานนี้ดอกน้องอุ๋งอิ๋งนะ เลาก็คิดว่ามาแค่ เอ่อเป็นนักร้องในวงหรือเป็นแดนเซอร์ไปจั่งซี้พอได้มีงานมีการทำจั่งซี้เนาะพี่น้องพอมามันดังอีหลีเดะบัด ดังในข้ามคืนบัดนี้เออ นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นรออีหล่านี่ล่ะพี่น้อง คือกันกับวง วงลำเพลินโชว์ซุมื้อนี้พี่น้อง อ่าน้องหมิวแม่นบ่ น้องหมิวนี่ เพิ่นเป็นศิลปินนักร้องมาสิบห้าสิบหกปีเดะ ขนาดอยู่อำเภอเดียวกันเดะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ก่อนมันขึ้นหนองคายเนาะเซกาหนุ่มภูลังกายังบ่รู้จักเลาเลยบ่รู้จักชื่อเลาจนเลาได้มาเข้าสาวน้อยหนุ่มภูลังกาจั่งรู้จักเลา อ่า จั่งได้รู้จักเลาหมิวรัชนาภรณ์นี่พี่น้อง เพิ่นก็เป็นศิลปินหาร้องหารำหลายหม้องหลายบ่อนแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อเสียง คล้ายๆคล้ายๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเลยนี่ พอเพิ่นเข้ามาอยู่สาวน้อยปุ๊บ แบบเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋งเลย เพิ่นก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิมาดังมาหยังแค่เพิ่นอยากเพิ่นอยากมาลองลองเป็นหมอลำหมู่บ้างแต่ก่อนเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งเนาะเพิ่นอยากเป็นหมอลำหมู่ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงลองเบิ่งมาหาประสบการณ์ลองเบิ่งจั่งซี้นะพี่น้องถ้าบ่ได้ขึ้นเพิ่นก็อยากถ้าได้ขึ้นรถแห่เพิ่นก็ไปรถแห่เพราะเพราะเพิ่นเป็นสาย entertain หมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แต่ว่ามันไปเข้าตาบอสโจเพิ่นเพิ่นหาตัวแสดงตัวนี้อยู่แล้วบาดทีนี้ หาตัวแสดงตัวนี้อยู่แล้ว เพิ่นนี่ล่ะมันเวลามันจัดสรรคือว่าคือบอสโจเลาเว้าจัดสรรมา เลาพอเลาเข้ามาพอมาให้เป็นตัวนางยักษ์นี่ปุ๊บแม่นบ่ คือกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเลยคู่กันเลย อ่าคือกันเป๊ะเลย ดังชั่วข้ามคืนนางยักษ์ก็ข้ามคืนอีหล่าก็ข้ามคืนคือกัน ดังชั่วข้ามคืนเลย เออน้องหมิวถือว่าเป็นตัวชูวงเลยเป็น ที่ว่าเพิ่นจัดสรรมาให้บอสโจเลยนี่จัดสรรมาให้บอสโจนอกจากไอ้น้อง น้องก้อยแล้วก็ยังนี่น้องหมิวถือว่าของจริงเลยพี่น้อง เพิ่นจัดสรรมาให้เลยคือกันเป๊ะกับน้องอิงเลยคืนเดียวดังเปรี้ยงป้างเลย เป็นไวรัลเลย น้องหมิวนี่เข้ามานี่โอ้คนแต่ก่อนไผรู้จักเลาเนาะข้อยก็ยังบ่รู้จักขนาดบ้านอยู่ใกล้ๆกัน พอเข้ามาสาวน้อยนี่แหมนางยักษ์แหมดังเปรี้ยงป้างเลย น้องอุ๋งอิ๋งก็เปรี้ยงป้างเพลงเดียวเลยแสงตะเว็นจ้าเพลงเดียวขึ้นมาเลย ฮักหล้าที่ผาแต้มก็ดังเพลงเดียวน้องหมิวก็เพลงเดียวเปรี้ยงป้างถือว่า ถือว่าเพิ่นเฮ็ดบุญมาร่วมกันน้องหมิวน้องหมิวกับบอสโจ กับน้องอิ๋งนี่เพิ่น คล้ายๆว่าสิมาสู้กัน บาดนี้โอ้ยบาดบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องสู้กันทั้งสองวงบัดนี้ พี่น้องรู้บ่ว่าเดี๋ยวนี้งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ไหลเข้าไหลเข้าตลอดเลย มาแทบซุมื้อสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะว่าวงใหญ่มันเต็มเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่แหละเป็นบุญผลาที่เพิ่นเพิ่นมาได้ร่วมกันน้องหมิวก็ ถึงเวลาพอเลาดังแล้วพี่น้องเลาก็สู้ชีวิตมาหลายปีแล้วบ่ดัง พอเข้ามาอยู่สาวน้อยปุ๊บนี่ดังไปดังเปรี้ยงป้างคือกัน น้องหมิวก็ได้เพลงออกมาโอ้ร้องได้กินใจขนาดเลาร้องได้ ม่วนอีหลีพี่น้องนี่ล่ะ หนุ่มภูลังกาว่าต้องเป็นบุญผลาบุญหยังจักอย่างน่ะเพิ่นจึงได้มาร่วมกันแล้วมันก็ดัง เปรี้ยงป้างทั้งสองวงเลยงานไหลเข้าไหลเข้าเลยลำเพลินโชว์อยู่นี่ปีหน้าเพิ่นว่าใกล้สิเต็มแล้วเด้ปีหน้านี่ปีหกแปดหกเก้านี่ เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วเพราะว่าวงใหญ่บ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะอืม ทั้งสองวงก็มีตัวชูวงโอ้สุดยอดอีหลีพี่เฮ้ยบอสโจปีนี้เลา ถือว่า คือมาสูงสุดแล้วเราถือว่าสูงคักแล้วปีนี้ถือว่า มีแต่สิปังไปหน้าพี่น้องอยู่กับนี่ล่ะสองคนนี่ล่ะที่เพิ่น ที่ว่าสิเฮ็ดตัวปฏิบัติตัวจั่งใด ต่อไปกับ คือยืนอยู่ได้คือเปรี้ยงป้างตลอดไปเลยสาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้ง เนี่ยวงใหญ่เรานี่ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะสิเป็นตัวชูต่อไปให้บอสโจเลาเปรี้ยงป้างอีกต่อไปโอ้ ยอมรับเลยนี่นี่คือศิลปินคู่บุญของบอสโจเลยล่ะเพิ่นจึงได้มาดังเปรี้ยงปังนำกัน ทั้งสองวงเนาะพี่น้องเนาะ อืมหนุ่มผู้ใดคิดเห็นจั่งใดคิดเห็นคือหนุ่มภูลังกาบ่ก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยพี่น้องเด้อหนุ่มภูลังกาคิดหลายมื้อว่าอยากเว้าเรื่องนี้ก็ได้ อ่าท้ายคลิปก็หนุ่มภูลังกาเว้าผิดเว้าถูกประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ความคิดส่วนตัวหนุ่มภูลังกาคิดว่ามันต้องเอาคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้อง มีประมาณนี้นะเรื่องสิมาคุยกับพี่กับน้องก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ